อัปเดต TikTok สามารถให้ AI ช่วยออกแบบโปรไฟล์รูปภาพหรือรูปประจำตัวของเราเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ให้เราเลือกเยอะแยะมากมาย ใช้งานยังไง ไปดูวิธีการกันค่ะ ของคุณนี้เมื่อเปิดเข้าแอปมาค่ะ ระบบก็เด้งมาแบบนี้เลยค่ะ ปรับปรุงเซลฟี่ของคุณด้วย AI แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ รอระบบทำการนำส่งหรืออัปเดตเวอร์ชันดูก่อนนะคะ หลังจากนั้นให้เรากดสร้างค่ะ เคล็ดลับในการเลือกรูปคือเลือกรูปภาพบุคคลที่สว่างเพียงพอ หรือตรวจสอบใบหน้าของเราว่าไม่มีอะไรบดบังนะคะ หลังจากนั้นกดที่ตกลงได้เลยค่ะ ระบบจะให้เราเลือกรูปภาพทั้งหมด 3-10 รูปภาพค่ะ เมื่อเราเลือกรูปภาพได้แล้วก็กดสร้างได้เลยค่ะ หลังจากนั้นระบบจะให้เราเลือกสไตล์ค่ะ อย่างน้อย 2 สไตล์และสูงสุดได้ทั้งหมด 5 สไตล์ค่ะ ครูนีขอเลือกทั้งหมด 5 สไตล์เต็ม max เลยนะคะ อยากเห็นว่า AI จะออกแบบรูปภาพให้เรายังไง กดดำเนินการต่อด้วย 5 สไตล์ค่ะ ระบบจะเด้งขึ้นมาว่าคุณสามารถสร้างรูปประจำตัวของคุณได้ 1 ครั้งต่อวันเท่านั้น กดดำเนินการต่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็รอ AI ทำการประมวลผลนะคะ รูปประจำตัวของคุณภายใน 6 นาทีค่ะ เราก็จะได้รูปประจำตัวที่ AI ทำการออกแบบให้กับเราเยอะมากเลยค่ะ เราก็สามารถเลือกรูปภาพที่เราชอบ แล้วเอาไปทำเป็นโปรไฟล์รูปภาพสวยๆของเรา และสามารถเปลี่ยนได้วันละ 1 ครั้งเท่านั้นนะคะ สมมติว่าคุณที่ขอเลือกรูปนี้แล้วกดใช้เป็นโปรไฟล์ค่ะ แล้วเราก็สามารถทำการปรับขยับย่อขยายนะคะ รูปของเราเพื่อที่จะเป็นโปรไฟล์ได้เลย แล้วเราก็ยังสามารถโพสต์รูปประจำตัวของเราไปยังสตอรี่ได้ด้วย แต่ถ้าไม่อยากโพสต์ก็สามารถติ๊กกากบาทถูกได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณนี้จะขออนุญาตโพสต์ดูตัวอย่างนะคะ เราสามารถใส่รายละเอียดต่างๆนะคะ แล้วก็กดบันทึกและโพสต์ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้โปรไฟล์รูปภาพที่ AI ทำการออกแบบให้สวยๆ สามารถเปลี่ยนโปรไฟล์ของเราได้บ่อยๆแล้วนั่นเองค่ะ ใครสามารถสร้างโปรไฟล์รูปภาพโดย AI ทำการออกแบบจาก TikTok ได้แล้ว พิมพ์ yes และแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเรามาทำโปรไฟล์รูปภาพ AI กันค่ะ Kruneeni_tiktokexpert ค่ะ